สวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับโหมดมีดฟาร์ม War นะครับมีดฟาร์ม War คืออะไรเราจะออกมีดฟาร์มทั้งหมดเลยครับ6อันแล้วเราจะใช้ผลกรรมนะครับเล่นในโหมดบาวโหมดนะครับซึ่งเราจะใช้ผลกรรมกดใส่หัวกันด้วยครับแล้วก็โจมตีกันปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยครับ มาแล้วครับโอ้โหได้หงอคงกับจอห์นสัน เล่นพี่จอนแม่งเลยขับรถชนแล้วมีดฟาร์มกดใส่หัวมัน เปลี่ยนเป็นผลกรรมก่อนครับ ก่อนรอเริ่มเกมแล้วมาดูฝั่งตรงข้ามนะครับว่าจะมีฮีโร่ตัวอะไรบ้างครับเราได้จอห์นสันเนี่ยเราได้เปรียบแน่นอนครับเพราะว่าไม่มีมานาครับ ใช้ skill ใส่ได้เรื่อยๆนะครับ ฝั่งตรงข้ามมีบาร์มอนนะครับอัลฟาฮิลดาเซเบอร์แล้วก็กอสนะครับฝั่งเราเนี่ยมีจอห์นสันไลลาลูกาดนะครับยูดลาแล้วก็ลูบี้ครับ ต้องบอกว่าตะบี้ตะบันกดยัดกันเข้าไปแน่นอนครับ
Welcome to Mobile Legends!
นี่ครับเริ่มเกมแล้วครับเราก็กดออกมีดฟาร์มก่อนเลยครับกดซื้อแล้วกดแนะนำต่อไว้ได้เลยครับ ต้องบอกว่าฆ่ามันครับ <laughs> มันต้องมาอยู่ตรงนี้แน่ๆ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
ครับพวกนี้มันต้อง มาเอารูนครับ
Installment of vehicular
Smash them!
เราเป็นจอห์นสันผู้ชั่วร้ายครับ
missiles is a must.
All troops deployed!
นี่ไง มันวิ่งมาแล้ว <laughs> นี่ จ้าเอ๋ โอ้เจอสองเจอสามโอ้ยหนีหนีหนี ชิบหายมันมีมีดฟาร์มโคลานเนี่ยมันกดใส่หัวหัวระเบิด เนี่ยเกาะขึ้นแต่หัววันเลย
Installment of vehicular missiles is a must for safe driving.
เอาฮิวดาฮิวดา ต้องถอยก่อนครับ
Hold tight, I'm stepping on the gas!
ไม่ได้ครับตายคนแรกนี่เจ็บปวดแน่นอนครับ อย่างน้อยก็ขอยื้อชีวิตไว้ตายหลังๆแล้วกันครับ นี่ไงมีดฟาร์ม <laughs> เรียบร้อยแล้วครับฮิวดาลาโลไปก่อนครับ โอ้ย ฝั่งตรงข้ามแม่งมีก๊อตอ่ะ นี่เนี่ย เลือกก๊อตมาเล่นโหมดนี้ผิดแล้วคิดผิดแล้ว เดี๋ยวมานามึงก็หมดไอ้ก๊อต <laughs> ไอ้อีกในตำนานเอง <laughs> นึกว่าใครที่ไหน โอ้ยิงเข้าไปแอบยิงเข้าไปมันมาแล้วมันมาแล้วกดมีดฟาร์มใส่มันมันจะได้เดินหนีไม่ได้
Has been slain.
<laughs> เจออันติหัวลั่นเข้าไป
Ally has been.
โอ้โหหนีไม่ทัน
You have been slain.
Sounds familiar. Oh, wait.
Enemy double kill.
ลาโลกไปแล้วครับสำหรับจอห์นสันนะครับ อุตส่าห์เข้าไปแอบอยู่ในโพรงหญ้ามาแล้วรถกูมาแล้วมานี่
Love rushing in a light.
โอ้โหไม่ทันแล้วกัดมันไปแล้ว ชนแม่งให้หมดอะ อยู่ในป่าแน่ๆไม่มีบามอนทุบดิทุบดิอุ้ยยูดา
Installment of
ถอยก่อนครับ
missiles is a must.
ถอยกันครับไอ้ผัวเมียคู่นี้นี่ไงกดมีดฟาร์มใส่หัวมันด้วย
Enemy has been
โอ้ไลลาแม่งเก็บเพลินเลย โอ้ไลลาแม่งยิงกระจายอะ
Sounds familiar.
เหลืออัลฟาตัวหนึ่งครับ กดมีดฟาร์มใส่มันเดี๋ยวมันก็ตายอัลฟาเนี่ย
Your team destroyed a turret.
ดันป้อมเข้าไปครับ โอ้ยมีคนพุ่งออกมาครับอัลฟา อัลฟาอัลฟาอยู่หลังบ้าน <laughs> เนี่ยดูโดนกดมีดฟาร์มแล้วโดนไล่ยิงโคตรน่าสงสารเลย แหลงโคตรได้เปรียบเลยอะ ถอยก่อนแล้วถอยก่อนแล้ว ถอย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  ตั้งหลักก่อนจะไปพีชีพแล้วมึงตายกันให้หมด นี่นะไอ้ยิก
Has been slain. Ally has been enemy double kill. An ally has
โอ้ลาโลกเลยครับ
slain. Double kill.
ต้องออกมีดนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวรวมเป็นดาบ1,200ทีเดียวครับ นี่ครับดูไอเทมครับมีดฟาร์มมาแล้วครับ
Triple kill.
ไอหยิกเล่นนักเวทใช้มีดฟาร์มเวท ฆ่ามัน <laughs> 0-2เนี่ยยังไม่ได้ฆ่าใครเลย
Hold tight. I'm stepping on the gas.
อุ้ยไอหยิกไอหยิก ไอหยิกนี่นะกูกระโดดได้นะหยิกโอ้โหเซเบอร์เข้ามาช่วยโอ้โหทำไมมันโดนย่ำยีตรงนี้เยอะจังวะ
Hey, youngster.
ต้องถอยแล้วครับยิง missile เข้าไปขับรถชนแม่งเลย
Ally has been slain.
หมามอนนี่นะ <laughs> ทำไมเราเข้าไปแล้วเราเจ็บก่อน
I love rushing in a lightning.
An enemy has been slain.
ไลลาฆ่ากอสมาอีกแล้วครับ
Ally has been slain.
โอ้ยเซเบอร์เซเบอร์เซเบอร์จะฆ่าไลลามึงโดนมีดฟาร์มตายแน่เซเบอร์เซเบอร์มึงโดนมีดฟาร์มกูแน่ <laughs> ทำไมมีดฟาร์มกูไปโดนคนอื่นวะ
Slain.
Missiles is a must.
Enemy has been slain.
โอ้
Ally has been slain. Enemy rampage.
โคตรนัวเลยนี่ขนาดมีดฟาร์มมาเนี่ย <laughs> มันยังตีกันบ้าคลั่งขนาดนี้เลยนี่เราตายไป 3-0 แล้วเนี่ย เมื่อกี้จะกดมีดฟาร์มฆ่าเซเบอร์ซะหน่อยไปไม่ถึงครับ
An enemy has been slain.
เรียบร้อยครับอลูกาด
Enemy unstoppable.
Autobots?
รอไลลาเกิดก่อนเดี๋ยวพาไลลาไปด้วย พาไลลาไปแว้น หมุนไปแล้ว นี่มันรถส่งเจ้าสาว นี่ไงพวกมึง
An enemy has been
จะหนีไปไหนแล้ว ไอหยิกกระโดดหนีไอหยิกโอ้ย
Installment of vehicular missiles is a must for safe
โคตรเกลียดไอหยิกเลย หยิกแม่งโคตรชั่วร้ายอ่ะ
Ally has been slain.
หยิกแม่งแอบในป่าแล้วอันติใส่โอ้ย slow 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 มึงไอหยิก <laughs> หนีก่อนครับถอยหลังก่อน ไม่ไหวครับฝั่งตรงข้ามเยอะครับ เดี๋ยวเราจะหาจังหวะเอามีดฟาร์มฆ่าคนครับมีบาร์มอนมีบาร์มอน นี่เจอเจยูผ่าหัวทิ่ม
I'm stepping on the gas.
ดีกูได้ดูได้รูนด้วยได้เลือดด้วย
An enemy has been slain.
เอาฟ้า
Enemy has been slain.
ไอ้หยิกมึงตายกูแน่ไอ้หยิก
Enemy has been slain.
<laughs>
Is a must.
นี่แน่
Driving.
ฮิวดาฮิวดา <laughs> นี่เรายังไม่ได้ฆ่าเขาเลยเนี่ยชีวิตแม่งโคตรน่ารันทดเลย
Autobot?
Executed.
Sounds familiar.
ไม่ได้ฆ่าอยู่คนเดียวเนี่ย ตีป้อมครับถางป้อมเข้าไป ถางเข้าไป ถางเข้าไป
You destroyed a turret.
A pair of powerful pliers is important. Fix both cars and people.
โอ้ย อ้าวเรียบร้อยเจอรูบี้รวบมาโอ้ยหัวลั่นเลยอ่ะ
Shut down.
นี่ครับเราจะออกมีดฟาร์มครับ ซื้อเลย กดรัวๆกดรัวๆ
Enemy triple kill.
รอเกิดใหม่นะครับอีก13วินะครับเนี่ย04เนี่ยยังไม่ได้ฆ่าใครเขาเลยนะ ไม่น่าเอาพี่จอนมาเลย2วิครับรอเกิดครับ ทีมเรามีคนเกิดคนหนึ่งครับ
Sounds familiar.
มาแล้วรูบี้เกิดพอดีแหละรูบี้นี่ แหละเจ๋งสุดแล้ว
Our turret is under attack.
ไอ้หยิก ขับรถเลยป้าย
Our turret has been destroyed.
Lightning.
ไอ้หยิกมันหนีไปแล้ว โอ้โหโดนอันติดูดิ ดูมันย่ำยี
Have been slain. An enemy has been slain.
โดนไอ้หยิก
Enemy rampage.
หยิกในตำนานแม่งโหดเหลือเกิน
Enemy has been slain.
05แล้วเนี่ยตอนคืนเนี่ยมันจะไม่ค่อยแหลกแบบนี้ครับตีหนึ่งแล้วเนี่ยดูเดี๋ยวเล่นโคตรสบายเลยแต่ว่า ก็ ความคึกมันก็ไม่ค่อยคึกแล้วอ่ะมันดึกแล้วอ่ะ <laughs> มันได้แค่เนี้ย มันเขาเรียกอะไรวะอารมณ์มันไม่เหมือนตอนกลางวันนะ
Enemy has been slain.
อารมณ์กึ่งกึ่งง่วงอะไรประมาณนี้
Installment of
ฝั่งเราดันขึ้นไปแล้วครับ
Has been slain.
must.
น่าจะจบแล้วล่ะเกมนี้ครับมีเซเบอร์ตัวเดียวครับขับรถชนแม่งเลยเซเบอร์เนี่ยตายคาบ้านแน่นอน นี่เนี่ยไปไหนเราเซเบอร์
Hold tight. I'm stepping on the gas.
<laughs> จะเล่นเซเบอร์
Been slain.
<laughs> โคตรเกรียนเลยเกมเนี้ย
An enemy has been slain.
Ally has been killing spree. Ace. Shut down.
ตายอีกแล้วครับรอเกิดครับอีก14วิครับบวกกันนัวๆครับ เกมยังไม่จบครับยังบวกอยู่ครับบามอนนี่วิ่งไล่หวดอยู่ดลาครับ มีลูกกาดช่วยไว้ครับดูไอเทมนะครับ
Initiate retreat.
Need a ride?
ขับรถชนมัน ไอ้หยิกไอ้หยิกนี่ไอ้บามอนอยู่นี่
Autobot?
Ally has been slain.
Sounds familiar.
You have slain an enemy.
ตายแน่ไอ้หยิก ไอ้หยิกมึงตายแน่
Ally has been slain.
ตัวอะไรวะอัลฟา โดนเซเบอร์แน่ๆกูโดนแน่ๆเซเบอร์มาอย่างนี้กูโดนแน่ๆ
Enemy double kill.
Safe driving.
โคตรเจ็บปวดอ่ะ เนี่ยซื้อมีดฟาร์มอีกอันหนึ่งครับ
An enemy has been slain.
เรียบร้อยครับเจอไลลาเก็บไปนะครับก๊อต นี่ครับยิงรัวๆครับยิงรัวๆ ล็อกเกิดใหม่นะครับอีกประมาณ10วินะครับ นี่ครับดูมีดฟาร์มมาคนละ3เล่ม4เล่มนะครับไลลานี่ฆ่าไป12อ่ะ
Ally has been slain.
เซเบอร์มาฆ่าไปอีกแล้วครับไลลานี่แอบอยู่ข้างป่าครับคอยยิงครับจอห์นสันอย่างเราจะรอช้าอยู่ใหญ่ครับขับรถแหกโค้งไปครับนี่ครับชนกลางวงเลยครับลาโล่ครับ ไอ้บามอนครับ
Enemy has been slain.
บามอนเหมือนบามอนจะเจอผลกรรมฆ่าตายนะครับ วิ่งขึ้นไปครับเกมนี้ต้องจบแล้วครับ
I'm stepping on the gas!
ก่อนที่เราจะโดนย่ำยีไปกว่านี้ครับ ดูดิไอ้ก๊อตมันแอบอยู่ข้างหลังนะดูไอ้อีกแม่งชั่ว
Enemy has been slain.
<laughs> อีกแม่งแอบอยู่หลังป้อม
Love rushing at a lightning speed!
Victory!
Victory นะครับ ก็ถามว่าเล่นทำไมนะครับเหตุผลเพราะอะไรไม่มีสาระอะไรทั้งนั้นเลยครับอยากหาอะไรเล่นสนุกสนุกขำๆแค่นั้นเองครับ ก็เลยหาเอามีดฟาร์มเนี่ยมาเล่นวิ่งไล่ฆ่ากันนะครับก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้แล้วกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ